ชื่อจริงชื่อนครินทร์ วนกิจไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อเคนครับผม มหาลัยนี่คณะเภสัชศาสตร์มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒองครักษ์หรือมศวครับ ตอนนั้นโง่ครับตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยก็เรียนได้จริงๆไม่ได้โง่หรอกจริงฉลาดถึงเรียนเภสัชได้แต่ว่าโง่ที่ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรตอนแรกจะเรียนทันตแพทย์แต่ว่าคะแนนไม่ถึงจะเรียนหมอนี่ก็ไม่อยากจะเจอเลือดก็เลยเภสัชละกันเพราะชอบชีวะ ก็เลยเรียนเภสัช Features Editor หรือบรรณาธิการบทความที่นิตยสาร ELLE MEN ก็อ่านหนังสือ ชอบตอนนี้ก็ชอบวิ่ง จ็อกกิ้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบฟังเพลง ชอบกินกาแฟ กาแฟในส่วนตัวชอบไปร้านกาแฟ ที่มีแบบกาแฟแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบชงกาแฟเล่นๆซื้อเมล็ดกาแฟมาบดชงเองเล่นอยู่บ้านอะไรเงี้ยนอกนั้นก็เรื่อยเปื่อยครับดูหนังฟังเพลง เล่นเกม ถ้ารักการอ่านเนี่ยคิดว่าตั้งแต่ช่วงเด็กๆแล้วแหละจริงๆแล้วก็คือพ่อก็ชอบอ่านหนังสือแต่พ่อจะชอบอ่านหนังสือพวกแบบอะไรพวกชนเผ่าแปลกๆอะไรเงี้ยหนังสือแปลกแต่จริงอาจจะมีอยู่เยอะแล้วก็ไปเจอหนังสือเล่มนึงแล้วก็ชอบมากซึ่งตอนนั้นมันไม่ดังเลยในบ้านเราเขาใช้ชื่อว่าแฟรงค์อาราเมลยอดนักตุ๋นหรือว่า Catch Me If You Can ฉบับพิมพ์ครั้งแรกเลยจำได้ แล้วก็อ่านแล้วก็รู้สึกว่าอ่านไป3รอบเฮ้ยทำไมมันสนุกงี้เนี่ยอะไรเงี้ยก็เลยชอบอ่านหนังสือตั้งแต่นั้นมาแต่ก็ไม่ได้ชอบถึงขนาดว่าอยากทำเป็นอาชีพก็คือชอบอ่านนั่นแหละจนกระทั่งเข้าไปเรียนม.ปลาย ช่วงที่เรียนม.ปลายมีอยู่วันหนึ่งก็ ไปเที่ยวเกาะพะงันกับเพื่อนๆก่อนขึ้นสถานีรถไฟอย่างเงี้ยก็อยากหาหนังสืออ่านเพราะว่ามันลงใต้ไปมันก็ไกลอะไรอย่างเงี้ย หาหนังสืออ่านเล่นก็ไปเจอหนังสือฉบับหนึ่งเป็นหนังสือแบบเย็บมุงหลังคาแปลกๆอย่างเงี้ยปกใหญ่ เป็นจำได้เป็นรูปโรบินมั้งแต่ว่าเป็นนักแสดงไทยคนหนึ่งครับแต่งตัวเป็นโรบิน แล้วก็เขียนว่าแบบพลังของที่สองอะไรประมาณเนี้ยก็คือหนังสือ A Day นั่นแหละว่าเอ้ยหนังสือนี้มันแปลกดีเว้ยหนังสืออะไรวะ น่าเป็นเล่มแรกที่อ่านแล้วก็อ่านตั้งแต่ปกจน ปกหลังปกหน้าโฆษณาเลียแล้วเลียอีกคืออ่านทั้งแบบ ตลอดเวลาตอนที่อยู่บนรถไฟอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้มันแปลกดีเว้ยหลังจากนั้นก็เลย อ่าน A Day มาเรื่อยๆ จริงๆแล้วมันก็จะพูดได้เลยว่า A Day เป็นแบบเป็นผู้จุดประกายให้เราชอบอ่านหนังสือ ก็เริ่มอ่านหนักขึ้นแล้วพอช่วงเรียนมหาลัยเนี่ยมันก็ ไม่รู้เป็นเหมือนกันหรือเปล่าแต่ว่ามันจะมี คำถามในชีวิตเยอะอ่ะมันจะมีแบบ อะไรพวกหาความหมายของชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเริ่มอ่านห้องสมุดอ่านหลากหลายขึ้นก็ไปอ่านของอาจารย์เสกสรรประเสริฐกุลครับแล้วก็ชอบมาก นั่นแหละก็เลยเริ่มตัดสินใจว่าเฮ้ยอยากจะเขียนหนังสือบ้างจังอะไรเงี้ยแต่ว่า จุดที่ทำให้รู้สึกว่าเขียนหนังสือได้จริงๆก็คือตอนที่มาสมัครกับทีมจูเนียร์แล้วก็รับนั่นแหละแล้วก็ได้ประสบการณ์ ไม่ได้ช่วยเลย แต่ว่าช่วยเอางี้ถ้าช่วยนะช่วยในแง่แบบ คือการเรียนเภสัชเรามันไม่ได้ไม่ดีนะแต่เรารู้สึกว่าเราเป็นปลาที่อยู่ผิดน้ำอ่ะเราไม่ชอบมัน ก็ถ้าถามว่ามันช่วยอะไรคือมันช่วยให้เรารักงานเขียนมากกว่าเดิมหลายมากกว่าคนอื่นคนอื่นเขาอาจจะมีโอกาสไปเรียนนิเทศหรือเรียนด้านอื่นๆที่มันจะเกี่ยวข้องอยู่แล้วมันไม่ไกลมาก ของผมมันเหมือนมันค่อนข้างไกลจากที่สิ่งที่ตัวเองเป็นอะไรเงี้ย แล้วพอมันได้มาจับมันก็ยิ่งรู้สึกแบบ เนี่ยแหละนี่คือแบบนี่คือแก่นของเรานี่คือสิ่งที่เรารักและอยากจะทำ เหมือนเด็กหัดตั้งไข่หัดคลานหัดเดินทุกอย่าง สอนเราทำคลอดเราทีมจูเนียร์คือเป็นทุกอย่างที่ทำให้เราเป็นวันนี้เขียนหนังสือได้รู้จักการทำหนังสือรู้จัก พี่ๆในวงการรู้ว่าจริงๆแล้วการสัมภาษณ์คืออะไร แล้วก็ได้เจอเพื่อนสิ่งที่สำคัญที่สุดก็ยังคบกันถึงทุกวันนี้ ก็เป็นประสบการณ์3 เดือนที่แบบ ก็เปลี่ยนชีวิตเหมือนกันนะทำให้เราเปลี่ยนความคิด แล้วก็ ทำให้มั่นใจว่าเฮ้ยเราก็น่าจะพอที่จะเขียนหนังสือเป็นอาชีพได้แหละเว้ย ต่างกันทุกอย่าง ถ้าเอา สั้นๆก็คืออเดมันเป็นหนังสือที่ทำให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ เด็กมหาลัยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บริษัทมันเป็นรูปแบบที่อยู่กันแบบง่ายๆ Family ครอบครัวไข่กลมเกลียวอะไรอย่างเงี้ยแต่พอย้ายไปเราเหมือนย้ายไปบริษัทที่มันบริษัทใหญ่ มากแล้วก็มันทำงานเป็นแบบ professional สุดๆแล้วก็คนทำงานอายุมากกันหมด รูปแบบงานก็เปลี่ยนไปมันก็ต้องมีความแบบ professional สูงแล้วก็ คอนเทนต์ที่ทำวิธีการทำงานก็เปลี่ยนที่นั่นเขาก็จะแบบ เหมือนถ้าเคยดูหนังเรื่อง ใช่ September Issue แบบนั้นเลยแต่คือคงไม่ hardcore ขนาดนั้นอะแต่ว่าก็มีวิธีการทำงานที่มันเป็น business จริงๆอะ อยู่ใน business จริงๆเรามีคู่แข่งจริงๆเรามี ยอดเซลล์ที่เราต้องทำนะอะไรเงี้ยก็ต้องไปฟังก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นแล้วก็จริงๆคือตำแหน่งผมก็โตขึ้นด้วยมันก็เลยทำให้ตัวเองโตขึ้นอ่ะเพราะว่าเราเด็กสุดในนั้นเหมือนกัน จริงๆเป็นคนอินดี้นะ <laughs> ไม่ได้เป็นคนอินดี้หรอกก็คือชอบอะไรที่เป็นวัฒนธรรมแบบที่เราชอบอ่ะคือบางทีเราไม่ได้ชอบป๊อปมากคือสมมติแบบบอดี้สแลมเงี้ยเราก็เฉยๆอะ อะไรที่ mass mass เราอะเฉยๆแต่ว่ามันมีเรื่อง ที่ทำให้ต้องสนใจก็คืองานนี่แหละก็คือเราไปเขียนคอลัมน์ประจำ กับมติชนสุดสัปดาห์ เขาให้โจทย์มาคำเดียวง่ายมากเขาบอกว่าให้เขียนไอ้ก็ได้ที่เป็นวัฒนธรรมร่วมสมัยคนรุ่นใหม่สนใจ เราก็แบบโหแม่งกว้างมากตอนแรกเราก็ไปเขียนแบบการศึกษาเพศสัมพันธ์เขียนเรื่องแบบเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆเรื่องแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่ใช่เรื่องที่สนุกแล้วก็คอนเทนต์มันไม่เยอะ ก็เลย ลองมองไปรอบๆตัว ก็รู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่อยู่รอบๆตัวนี่แหละที่มันน่าสนใจโดยเฉพาะวัฒนธรรมป๊อป มันน่าสนใจเพราะว่าเราเห็นมันทุกวัน เหมือนมันเป็นน้ำแล้วเราเป็นปลาเราว่ายมันอยู่ทุกวันเราดูหนังป๊อปป๊อปมีเสื้อผ้าใหม่ๆมีเพลงใหม่ๆมีการ์ตูนใหม่ๆมีเทรนด์ ice bucket อย่างเงี้ยมันมีอะไรใหม่ๆตลอดเวลา แต่ว่า ไม่มีใครเคย สนใจมันจริงๆว่ามันคืออะไรแล้วอะไรที่อยู่เบื้องหลังมัน จุดเปลี่ยนหนึ่งคือผมเล่นเกม Candy Crush แล้วก็ติดตอนแรกก็ไม่ได้กะจะเล่นหรอกแต่น้องมันเล่นก็ติด คือตอนแรกน้องมันชอบส่งหัวใจมาขอในไลน์เงี้ยเราก็รำคาญด่าแต่พอเราเล่นเราก็ส่งไปหามันเองอะไรเงี้ย ก็จู่ๆก็นั่งเล่นๆก็เกิดคำถามในใจว่าเฮ้ยไอเกมเนี้ยไอคนคิดมันคิดอะไรก่อนวะ มัน ทำไมเกมอื่นทำไม่ได้แบบนี้อ่ะ ทำไม Angry Bird ทำได้แป๊บเดียวคนก็เลิกเล่นวะแต่ตอนนี้ Candy Crush น้องผมยังเล่นอยู่ แบบเฮ้ยมันก็เกิดคำถามหลายๆคำถามมันคิดได้ยังไงใครทำอะไรก็ไปอ่าน ก็เจอแล้วก็พบว่ามันมีเบื้องหลังจริงๆเว้ยมันมีวิธีคิด ถึงขนาดว่ามันต้องเล่นได้แค่มือเดียวห้ามเล่นได้สองมือเพราะคนมันจะได้แอบเล่นใต้โต๊ะได้อะไรอย่างเงี้ยมีวิธีคิดว่าต้องเล่นแบบออฟไลน์ได้ด้วยแล้วต้องอัปเดตเกมทุกอาทิตย์มันจะมีระบบคิดของเขาอ่ะ ก็เลยลองนำวิธีคิดเนี้ย ไปมองสิ่งอื่นๆแล้วก็พบว่า แม่งมีหมดเลย ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราไม่ว่าจะในไทยหรือต่างประเทศมันมีหมดเลยอยู่ที่เราจะมองมันหรือเปล่า อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าสนุกว่ะแล้วก็พอได้เล่าไปก็ รู้สึกว่าเราได้รู้เรื่องต่างๆมากขึ้นได้เข้าใจปรากฏการณ์มากขึ้นก็เลยชอบ แต่เราชอบในมุมที่มันแบบ ศึกษาคือเราถ้าถามว่าเราชอบอะไรจริงๆเราก็ไม่ได้ชอบแบบอะไรแมสมากหรอกแต่ ก็ดูได้ดูหนังจีเจก็ดูทุกเรื่องแล้วก็ชอบด้วยอะไรเงี้ย ครับ ต้องบอกว่าตอนแรกอ่ะมันเป็นภาวะแบบมืดมนมากๆเลยคือเราเขียนเรายอมรับว่าเรามือใหม่มากแล้วก็สนามที่เราเขียนมันใหญ่มากมติชนมันคือนิตยสารสุดสัปดาห์อันดับหนึ่งของประเทศที่คนอ่านเป็นแสนแล้วก็คนอ่านอายุ40กว่า60สูงวัยอะไรอย่างเงี้ยรุ่นใหญ่อ่ะการเมืองอ่ะมีคำผกาเขียนนิธิเอียวศิริวงศ์อย่างเงี้ยหนุ่มเมืองจันทร์อย่างเงี้ยแล้วเราใครวะพอเขียนเรื่องวัฒนธรรมป๊อปแล้วเป็นรายสัปดาห์ด้วย เรา ตอนแรกเราเครียดมากเพราะว่ามัน คือใครเป็นนักเขียนน่ะมันคนที่เขียนมันเดย์จะรู้ว่าถ้าเขียนรายสัปดาห์แม่งโหดที่สุดแล้วโหดมากเพราะว่าเรา ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยแม่งต้องเขียนอีกแล้วแล้วเรื่องที่เราเขียนแม่งก็3หน้าจะมาเขียนรายงานข่าวก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ช่วงแรกเขียนแบบกลับไปอ่านอยากจะแบบฉีกกระดาษทิ้งอะแบบกูไม่เอาค่าต้นฉบับก็ได้ เฮ้ยเอาดีกว่า ก็คือแบบมันแย่มากอ่ะเราจับทางไม่ถูกไง แล้วก็เขียนแล้วก็ เขียนไปเรื่อยจนเริ่มจับทางได้อย่างเงี้ย เราไม่เคยคิดว่ามันจะออก Pocket Book ได้หรอกเราก็รู้แต่ว่าก็ทำตามหน้าที่แต่ว่าถ้าคิด Pocket Book ก็เป็นความฝันของเราอยู่แล้วแหละความฝันแบบสูงสุดอย่างหนึ่งที่ต้องทำให้ได้อะไรเงี้ย วันหนึ่งก็ลองรวบรวมเท่าที่มี ให้พี่บิ๊กดูนี่แหละ ตอนนั้นหน่อยมากว่ามันดีพอหรือเปล่า พี่บิ๊กเขาก็บอกว่า อย่าน้อย คนทุกคนนะมันมีเวลาของมันว่า อยู่จะได้ออก Pocket Book ตอนช่วงไหนอะไรเงี้ย เขาบอกมันไม่แย่เลยมันโอเคระดับหนึ่งอะไรเงี้ยก็ใจชื้นก็เหมือนแบบเฮ้ยขึ้นจากหลุมได้หลังจากนั้นก็เหมือนจับทางได้นะหลังคือตอนนี้ก็เริ่มแบบ เริ่มไม่ฉีกกระดาษทิ้งแล้วอ่ะก็คือแบบโอเคอะไรเงี้ยก็คือถามความรู้สึกว่า Pocket Book ก็คง ดีใจมากอ่ะ พูดไม่ถูกเหมือนกัน ซื้อครับซื้อครับถ้าคนคิดจะซื้อก็ซื้อครับ ถ้าคนไม่คิดจะซื้อก็ซื้อครับ จริงๆเราเป็นความกังวลของเราส่วนตัวนะไม่รู้เรานอยเองหรือเปล่า คือเราคิดว่าสิ่งที่เราเขียนน่ะ ตอนที่เราเขียนในพื้นที่ของเราอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่แบบคนมีอายุระดับหนึ่งแล้วก็เป็นคนที่รักการอ่านมากพอมันมาอยู่ใน Pocket Book ซึ่งจะมีคนรุ่นใหม่ด้วย ที่ จะได้มาเห็นอะไรเงี้ยก็เป็นความกังวลเราเหมือนกันว่าคนรุ่นใหม่จะสนใจ เรื่องที่เราเขียนหรือเปล่าอะไรเงี้ย ถ้าอยากจะบอกอะไรก็รู้สึกว่าแบบ ซื้อเถอะมันไม่ได้หนักอย่างที่คิดคือเรื่องที่เขียนความรู้สึกเรานะรู้สึกมันไม่ได้แบบเบาสมองโลกสวยอ่ะเป็นข้อมูลเลยแหละมันเป็นความคิดเห็นมันเป็นสิ่งที่จะพาคนอ่านไปข้างหน้าข่าวเลยแหละมันเป็นเรื่องอาการเอาข้อมูลจาก สำนักพิมพ์ใหญ่ๆจาก Time Magazine จาก New York Times จาก Wired จาก Bloomberg อะไรเงี้ยแล้วก็มาย่อยผ่านตัวเราออกไปก็พยายามเขียนให้มันง่ายที่สุดแล้วก็ย่อยง่ายที่สุดแล้วก็คิดว่าน่าจะชอบถ้าเป็นคนที่อยากรู้ว่าโลกหมุนไปยังไงแล้วอ่ะเราคิดว่าน่าจะชอบนะคือโลกทุกนี้มันหมุนจนขนาดคือถ้าเกิดคุณยืนอยู่เฉยๆคุณก็ถอยหลังแล้วล่ะก็หนังสือนี้ก็น่าจะไม่ให้แบบได้ เดินตามทัน โลกที่เกิดขึ้น บ้าง